สวัสดีครับเพื่อนๆชาวไก่ชนนะครับ ทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมเชฟแม็คแซ่บเตะปากนะครับผมวันนี้เชฟแม็คจะมา ทำการรักษาไก่หน้าซีดนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับ เขาจะหน้าซีดนะครับ อันนี้เริ่มเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็จะมาบอกวิธีนะครับว่า เชฟแม็คให้กินอะไรบ้างนะครับ ครับ อย่างที่หนึ่งนะครับ อันนี้เป็น บอระเพ็ดนะครับ บอระเพ็ดแช่น้ำผึ้งนะครับ คือตัวนี้นะครับ เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมครับ บอระเพ็ดนะครับที่ขึ้นอยู่ตามป่าตามอะไรนะครับ ก็ชิ้นประมาณนี้นะครับ สามชิ้นนะครับ ป้อนให้กินเลยนะครับ ไก่ตัวนี้เขาหน้าซีดมานานแล้วนะครับก็รักษาประมาณสองอาทิตย์นะครับก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะครับ ให้กินบอระเพ็ดเสร็จแล้วก็ ตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นนี่ครับเห็นไหมครับเพื่อนๆตัวนี้เป็นน้ำตาลปี๊บนะครับ จะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ นี่ครับ เขาจะชอบนะครับ นี่ครับ เขาจะชอบมากนะครับน้ำตาลปี๊บนะครับ นี่อันนี้ก็ชอบนะ
กันได้บ่ตัวอยู่หนองคาย ฮะกันได้บ่ตัวอยู่หนองคาย
สองพัน
เน้ยห้าร้อย
นี่ครับเพื่อนๆน้ำตาลปี๊บนะครับ ตัวนี้มันก็ชอบกินน้ำตาลนะ
ฮะ ให้แบบ
ฮะ
ไก่ต่อผมนี่
ต่อ แล้วก็อันนี้นะครับเพื่อน กล้วยนะครับ นี่ครับ อ่ามีกล้วยนะครับ ตัวนี้เขาจะไม่กินกล้วยเองนะครับเขาจะชอบให้ป้อนนะครับ นี่ครับ แล้วก็นี่นะครับ อันนี้คือ น้ำแดงนะครับน้ำหวานนะครับน้ำหวานเฮลูบอยนะครับ น้ำหวานเฮลูบอยนะครับ นะครับ ประมาณ สองหลอดบีบนะครับ นี่ครับ น้ำหวานเฮลูบอยจะใช้ยี่ห้อใดก็ได้นะครับเป็นน้ำแดงนะครับ นี่ครับ ก็มี บอระเพ็ด แช่น้ำผึ้งนะครับ ผมไม่กินทุกวันนะครับตัวนี้เขาเริ่มเขามีอาการหน้าซีดนะครับ ก็เริ่มที่จะ นี่ครับเห็นไหมเพื่อน เขาจะหน้าซีดนะครับ ก็ใช้มาประมาณอาทิตย์หนึ่งก็เริ่มอันนี้เริ่มเริ่มดีขึ้นนะครับ มีน้ำ น้ำตาลปี๊บแล้วก็กล้วยนะครับ น้ำตาลปี๊บแล้วก็กล้วยแล้วก็ บอระเพ็ด แช่น้ำผึ้งแล้วก็ น้ำหวานนะครับ สี่อย่างนะครับ ให้กินทุกวันทุกวันนะครับก็ประมาณ สัก สองสามอาทิตย์ก็เริ่มดีขึ้นนะครับตัวนี้ปกติมันจะซีดเหลืองเลยนะครับซีดมากนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะครับ อันนี้เป็นไก่ไก่หนุ่มนะครับ ไก่หนุ่ม ห้าเดือนนะครับ แต่คู่มันไม่เป็นไรนะคู่มันแดงดีนะครับ แต่ตัวนี้มันจะซีดๆหน่อยนะครับผมก็เลย ลองใช้วิธีนี้นะครับ ก็โอเคนะครับผมว่ามันมันก็เริ่มแดงขึ้นนะครับ นี่ครับ หน้าก็เริ่มแดงขึ้นนะครับ เป็นไก่เยียนะครับ เป็นไก่เยีย นะครับ ก็วิธีการรักษาง่ายๆนะครับไก่หน้าซีดนะครับ หรือถ้าเป็นเยอะกว่านั้นก็เพื่อนๆมียาที่ตัวไหนที่ว่า ดีก็เพื่อนๆก็ แนะนำเชฟแม็กมาหน่อยนะครับ คอมเมนต์เข้ามาหน่อยนะครับว่ายาตัวไหนดีนะครับ เชฟแม็กจะได้ลองมาใช้ดูนะครับ เผื่อเขาเป็นหนักกว่านี้ครับก็เป็นอาการเริ่มต้นนะครับ ก็เป็นอาการเริ่มต้นเริ่มหน้าซีดหน้าเหลืองนะครับ ก็ใช้วิธีนี้ผมว่ามันมันรักษา ได้นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มจะหายแล้วนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ เริ่มแดงกลับมาแล้วนะครับผม ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ก็ใคร มีวิธีไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยนะครับว่า ยาตัวไหนดีนะครับ ใช้กับอาการไก่หน้าซีดนะครับ ของเชฟแม็กก็มีน้ำตาลปี๊บนะครับที่ให้ดู เบื้องต้นนะมีน้ำตาลปี๊บแล้วก็มีกล้วยมีบอระเพ็ด แช่น้ำผึ้งแล้วก็มีน้ำหวานนะครับ น้ำแดงนะครับ ก็มีสี่สี่อย่างนะครับ ตอนนี้นะครับเริ่มจะแดงขึ้นมาแล้วนะครับก็เพื่อนๆมีวิธีไหนที่ดีนะครับก็คอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยนะครับบอกเชฟแม็กหน่อยนะครับผม ก็ ฝากไว้แค่นี้นะครับ เพื่อนๆชาวไก่ชนทุกท่านนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีครับ